ลุ้นลุ้นลุ้นมาก
มันคือของมีค่ามากเลยนะ
เย่เย่
ว้าย
กัปตัน
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรอะไร
อะไรวะ
อะไรก็ได้อีวุ้น
ธรณีดูด
เฮ้ย
อย่าอย่าหายไป
เอ้า <laughs>
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
ห้ามเหยียบสีขาวใช่ไหม
มันไม่มีสีขาว มาเร็วทุกคนตรงนี้ง่ายๆแล้ว
ขึ้นไปไม่ได้ ทำไมขึ้นไปไม่ได้
กวินติดบั๊กเหรอ
ปล่อยตกเลย เฮ้ย
กวินติดบั๊กหรือเปล่า
บั๊กเหรอ
ถ้าบั๊กได้ recheck point อุ้ย เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมัน save หรือยัง
recheck เออ เดี๋ยวรอ รอกวินก่อนบั๊กหรือเปล่า
ตกใจอะไรกู
ไม่
ด่านด่านนี้เล่นครั้งเดียวไม่เล่นอีกเลย
ไม่
ปวดฉี่อ่ะ
เย่ตรงนี้นานมาก
เอ้า
โยนพี่เตยฉลอง
นั่นไงร่วงไปแล้ว
โอ้ไปฉี่กัน
ล่วงเองอ่ะ ไม่ต้องโยน ขอดูหน้าผีพายได้ค่ะ ผีพาย ฉันจะจับขาเธอ อันนี้คือผีพายข้างหน้า นี่คือผีพายข้างๆ แล้วก็คือผีพายข้างหลัง ผีพายต้องนอนโชว์แล้วล่ะ มันจะเหมือนมาก ถ้ามึงนอนอย่างเงี้ย เอ เอฟ เค ปะเนี่ย เอ เอฟ เค เหรอ <laughs> ไม่ เอ เอฟ เค เหรอ จับโยนทุกคนเลยก็ได้
หากูให้เจอเลย
มาแล้วมาแล้ว
พี่ต่อไปไหนอีกแล้ว พี่นามิโยนผีพายนะผีพายซ่อนไปแล้วค่ะ ซ่อนตัวไปแล้ว อ้าวแล้วกวินนะอ๋อกวินอยู่นั่นแล้ว เตยไปฉี่ใช่ไหมต่อ มึงดูไลฟ์มันอยู่ปะ
เอ้ยดูไม่ดูอะไรเลยโทรศัพท์ชาร์จแบต
หรอ
แบตคอม
แบตโทรศัพท์ กัปตัน กัปตัน กัปตัน
<laughs> เรียบร้อย
อย่าใจเกเรนะ ลุ้นพี่เหมือนลุ้นทีมชาติเกินไปแล้ว ผีพาย ไปสิงอยู่ในธนูแล้ว จริงเหรอคะ อ๋อ นั่นไง ดำดำ ดำดำ เห็นแล้ว ขอบคุณคอมเมนต์ เห็นใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วย ผีพาย คอมเมนต์เขาเห็นมึง ถึงกูจะไม่เห็นก็เหอะ มันมี map Hide and Seek ด้วยนะทุกคน ไว้จะมาเล่น
โอ้มึงทิปโท
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเห็นผีพายไหมอะ
ไม่ได้ว่ะ
อ๋อ มันจะมีอันที่มันล็อกอยู่เว้ย มันล็อกแล้วมันจะไม่พลิกกลับ เนี่ย อ๋อแล้วนี้จะโดดไปไงวะนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ไง คนโดดไปคนแรกอะยาก คนกลางๆอะสบายแล้ว เพราะว่ามันพลิกไปแล้วเว้ย เฮ้ย นี่ไง จับไว้ จับไว้ ถ้าจับไว้เราจะไม่เป็นไรปะ ไม่ใช่ละไอ้บ้าเอ้ย
ดูดิมันหมุนมันหมุน
เวียนหัวเลยช็อตเมื่อกี้จะไปยังไงก่อนพี่จะถึงแล้วอะเมื่อกี้คือแบบนิดเดียวเองอะฝันหวาน <laughs> ฝันถึงวุ้นมะพร้าวต่อไปเอกดึงมันลงมา
เฮ้ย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 
ไปไปไปเลยเธอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มันลื่นมันลื่นมันลื่น
เฮ้ยมันลงมาข้างใต้ได้ด้วยอ่ะ
ใช่มันจะหมุนไงแต่ว่ามันก็อยู่ได้แค่นั้นแหละโอ้เฮ้ย
อ้าว
เปิด save แล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ข้างบนนี้มันลื่นมันหมุน
โหดร้ายอ่ะเตยไม่ได้โดดนะอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอเตยก่อนไหม
เดี๋ยวเตยงอนนะ
เนี่ยมันหมุนเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่อยู่ๆโดดมาดีๆอันนี้ไอ้นี่เฉยเลยไอ้บ้าดูดิ save แล้ว
พื้นตรงนี้มันมันลื่นนะเนี่ย
มันหมุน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 
ก็มาอยู่ตรงนี้มันก็ไม่หมุนนี่เนี่ย
หมุนมันไปแล้วนะไปเรื่อยๆแล้วน่ะหมุนทุกที่
เอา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  ไม่หมุน
อ่านะอ่า
เนี่ยจับไว้สิเนี่ยจับสิ <laughs> พื้นลื่นเฮ้ยเพนกวินเขาเอาเตยมาด้วยเหรอสุดยอดสุดยอดไปเลย
อ่ะมึง
เออเห็นปะถ้าจับมันมันแค่พื้นลื่นพื้นมันไม่ได้หมุนเว้ย
<laughs>
เฮ้ย
โหดร้าย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฉากน่ากลัวมาก
เขารู้ตัวหรือยังว่ากูมาแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้อะ
ยากยากยาก
เฮ้ยมันลื่น
เขาพูดตั้งนาน
พี่นามิชื่ออะไรครับอย่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันพื้นลื่นพื้นลื่น
มันลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รายการ
เฮ้ย
พืช
เดี๋ยว
พื้นลื่นว่ะมึงมันลื่นจริง
เออ พืชลื่นก็บอกอยู่ว่ามันลื่น
ลื่นหมดเลยเหรอ
มึงมันลื่นจริงเชื่อ
มึงอีกข้างบนนั้นก็ลื่น
โอ้ยเหี้ย
นี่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 ต้องต้องลื่นไปให้สุดทุกคน
เอ้า อ๋อตรงนั้นคือมันเป็นมันไม่มีทางเหรอคือต้องไปข้างๆเหรอหรือไง
ใช่ต้องไปข้าง
โหเหี้ย
อ้าวใช่เหรอ
ๆยาวชิบหายเลยเออ
อือหือ
แล้วจะไปยังไงโดอ๋อ
ตรงกลางมันไม่มี
มึงโดดขึ้นเรือไปดิโดดขึ้นไวกิ้งไป
กูขอเห็นคนคิดทำด่านนี้หน่อยดิ
ก็ <laughs> มึงขึ้นเรือไปอาจจะได้ก็ได้ปะ
ได้เหี้ยล่วงมาแล้วโดนปุ๊บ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 
กูว่าวันนี้ไม่จบหรอกด่านเหี้ยเนี่ย
มึงมันยากอะเนี่ยทำไงอะใครเจอทริคแล้วบอกหน่อยดิ <laughs> ดูดิดูต่อดิ
ไม่ได้ไม่ได้ดูคอยดูนะเดี๋ยวจะหลุด
เรือขึ้นไปไม่ได้เรือสูงเกิน
มึงดูมึง
เฮ้ยเฮ้ยแล้ว
เฮ้ยเตยไปแล้วเตยไป
ดูตัวกู
ไม่ประเด็นคือไอ้
แล้ว
แต่เนี่ย
พื้นไอ้ไอ้พื้นพื้นเนี่ย
คลื่นคลื่นอะไรวะ
ไอ้พื้นอันเนี้ยมันไม่ควรลื่นเว้ยมันจะได้ทรงตัวให้มันดีๆหน่อยอะหรือมันมีไว้เพื่อ
เมื่อกี้ใครพูดว่าจบแล้วนะ
ก็ stream นี้ก็น่าจะเช้าครับกว่าจะจบ
หรือว่า
<laughs>
ใช่
แล้วตรงกลางทำไมไม่ทำพื้
อยู่อยู่ด้วยกันไปถึงเช้าเนี่ยแหละ
น
เฮ้ย
ขอคนที่เจอทริคแล้วบอกหน่อยนะกูจะได้เรียนแบบได้ มันต้องไปตอนเรืออันนี้ปะนี่ปะไม่ใช่
นี่ไงตอนเรือนี้
จับไว้ จับไว้จับไว้ก่อนนี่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 
ค่อยๆไต่ด้านข้างไปได้ไหม
เฮ้ยไต่แบบโตะไหม
ไม่ได้เรือมันแดก
เออ ได้ป่าวะ
เฮ้ยมึงลองไต่แบบข้างๆแบบที่โตะชอบไต่ดูดิใครอยู่บนเรือ
โอ้ยเหี้ย
กู
เว้ย
กูว่ามันหยุดได้นะเว้ยพื้นตรงนี้มันไม่ลื่นหยุดรอเรือก่อนอะ
เมื่อกี้นามิยังบอกอยู่เลยว่าใกล้จะไปแล้ว
ใกล้แล้วค่ะถ้าด่านจบ
ไม่มีทางได้ไปกะจังหวะไม่ได้
ต้องได้เว้ย
จับไว้ก็ไม่ได้นะ
ดูกัปตัน
ใช่จับไม่ได้จับไม่ติดจับไม่ติด
จับเรือก็ไม่ได้แม่งดีดออกเลย
เฮ้ยเนี่ย
โอ้โห
พื้นตรงนี้ไม่ลื่นใช่ปะไม่ลื่นไม่ลื่นค่อยๆค่อยๆเนี่ยเนี่ยดูเอ้ามันมีเรือ
นี่ไง
ไอ้เชี่ยเราต้องมองซ้ายก่อนข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาให้ดี
นี่ไง
เออ
เอาใหม่เอาใหม่แม่งกูเกลียดไอ้พื้นลื่นตรงนี้วะ
อุ๊ย
กูรู้วิธีแล้วเชื่อกูวิธีกูได้ผลแน่นอน
มองขวาไปมองซ้าย
เกาะด้านล่างไปได้ป่าวะ
ซ้าย
เนี่ยเราต้องเรามันมันมันรอได้เว้ยเราเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
เราต้องหยุดรอเรือกูคิดอย่างนั้นนะ
จุดรอเรือด้วย
จริงกูว่ากูเริ่มจะไต่ด้านข้างไปแบบโตะดีกว่าวะเตย
ถูก
ลองกูจะลองวิธีโตะละ
เออทำได้กู support มึงเสมอ
ไม่ได้อะถ้าวิธีโตะมันก็ตัวต่ำลงไปเรื่อยๆแบบเตยวะ
กูจะเปิดโปร
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยแม่ชีนี่นี่เฮ้ยนี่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 แล้วก็รอเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีเรือตรงนี้ไม่มีเรือนี่เราขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ที่อีตอบไปได้ว่าอ๋อ
มึงมาตรงกูดิตรงนี้เรือไม่มี
โอ้โห
มึงกับตันไต่ข้างล่างแล้วอะโอ๊ยขึ้นไม่ได้เมาเปลี่ยแล้วโอ้ย
เพลงเพลงแมปเขานี่ก็เปิดจังเลยเฮียกูจะโดนจนได้อะ
จะโดนจนได้เขาอาจจะแต่งเพลงเองก็ได้นะมึงมึงทำไงดีวะไต่ข้างล่างไปแบบกัปตัน
โอ้
<laughs> ขอโท
นามิ
ษใครไปได้ไกลสุดแล้วบ้าง
ก็ไกลนะได้ครึ่งหนึ่ง
กูถอนหายใจมึงกูว่ากูต้องทำแบบนั้นจริงๆว่ะอุ้ยแบบกัปตันอะ
ขอสักคนที่ไป save ได้
ใช่ขอสักคนอันนี้คือเรื่องจริงกูเห็นคนโดนเรือชนว่ะ
เออเออจนดูซีรีส์เสร็จแล้วทุกคนยังอยู่
<laughs>
ไม่ที่มันอื้อหือคนไม่อยู่ในช่วงเวลาที่เราลำบาก
โอ้โห
คุณดิว
ไม่ได้
คุณดิว คุณดิวเขาไปนอนยังวะ
กูว่าไปแล้วล่ะ
ใครสร้างด่านวะ เหี้ย กูจะสาปแช่ง
ไม่เหี้ยชนกู
เฮียนะ เอาเมื่อกี้เตยเหรอกูไม่มีทางไหนละกูต้องทำแบบกัปตันแล้วเอาจริงเฮ้ยมือนี้จับนะจับยังเฮ้ยอีต่อไปไหนอะ
กูรู้กูรู้นะว่ามึงเป็นใคร
มันไม่มีทางไหนแล้วทุกคนมันมีแค่ทางนี้ทางเดียวแล้วเราเราไม่รู้ทางกันแล้วอะมันมีแค่ทางเดียวคือวิธีโตะอะวิธีโตะไต่กำแพงอะ
มันทำไมคะมันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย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 
มันมัน มันเป็นท้อท้อ
ทำไมเมื่อกี้กูเดินได้วะ ตรงกลางอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเออจับยังวะเพื่อความชัวร์อืมอยากจับตรงนี้อะโอเคเราก็ปล่อยเมาส์ขวาโอเค
สไลด์เลย
มาจับไว้จับไว้โอเคมึงมันไกลมากอะมันเมื่อยว่ะ
ว่าตรงกลางได้ ตรงกลางเป็นกระจก
อ้าวใช่เหรอแต่มันไม่หล่นจริงเหรอ
เนี่ย กูยืนอยู่ข้างบนเนี่ย
อ้าวไหนวะ
คือยังไงอ่ะแล้ว
มันก็จับอยู่ไม่ใช่เหรอ
งั้นเราก็แค่ไปยืนอยู่ตรงกลางปะ
แล้วเรา เราต้อง
แล้วก็วิ่งจุให้
ต้อง ให้ให้พืชลื้นมัน
ตรงกลางมันลื่นไปต่อ
เนี่ยเนี่ยดูนะ ดูนะ ดูนะ เนี่ย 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 ผมสไลด์ได้เลย
โอเคงั้นกูเลิกไต่พอจบละกูรอ
มันต้องกะจังหวะไป
ตอนแรกกูก็วิ่งไปตรงกลางแต่กูร่วงว่ะ
เออเหมือนกันโตะไม่อยู่แต่จิตวิญญาณอยู่ผมว่ามันติดกระทิงพี่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
มึงตรงตรงลงตรงกลางเป็นกระจกจริงเหรอ
เออ สไลด์ไป
ใครแม่งเลือกด่านนี้มาให้เพื่อนเล่นวะ
ถ้า ถ้าถึงอะ
อ๋อ
<chuckles>
สไลด์ไปยังไงวะคือเวลาแค่ไม่กี่วิที่มันมีเวลาว่างอะมันแบบ
มึงต้องใช้ไอ้เนี่ยดีดไปกูว่านะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องจับก่อนเอ้าไอ้เรือเสงเคลงมึงรอกับตันไต่ไปจนถึงแล้วเดี๋ยวรอ save ละกูอะหมดละ passion นี้
มันไป มันไวไปอ่ะเนี่ย มันไม่ได้ไปไวหรอก
มึงมันมีสวิตช์กดเรือให้มันช้าลงปะ
อุ๊ย
มันจะมีเหรอวะ
อ้าว
กูว่าจังหวะมันแย่มากเลยอะเรือเนี้ย
โอ้ย
หรือเราต้องไม่เดินวะ
ค่อยๆเดินก็ไม่ได้อะเรือแม่งแบบ ที่กูที่กูอุตส่าห์คิดไว้ว่า
เอ้า นี่อะไรวะเนี่ย
อยู่เฉยๆแล้วรอเรือ คือเหมือนเรือมันอีกอันนึงมันก็มาทันทีอะ เหมือนแม่งไม่มีที่ให้เราเลยอะ ไม่มีที่พอสำหรับพวกเราเลยเว้ย อะ
โอ้ย <laughs>
มาไกลเกินคุณดีมยังอยู่ กัปตันนายคือความหวัง
ยังไงวะเนี่ย
กูต้องรอก่อน
ปวดแขนมากเลยวะ
เฮ้ย มันเดินเลยไปไกลเกินเหรอวะมันต้อง
รอกูเหรอ
เมื่อกี้ไป
มีจังหวะที่เรือไม่อยู่ดิวะมึงใช่ไหม
ไม่มันชิดมันชิดกันเลยดิ
งั้นเราจะเดินไปได้ยังไงวะ
เราต้องหยุดไง
ใช่เราต้องหยุดแต่ว่ากูหยุดทีไรกูเจอเรือทุกทีเลยมึง มึงดูเตยดิ เราต้องหยุดเนี่ย
ชีดมากเลยจังหวะมันแบบ
ก็ใช่เว้ย
มันแค่คนยืนอะ
เราต้องรู้จังหวะตรงนั้นมากๆอ่ะ อันดับแรกขึ้นตรงนี้ให้ได้ก่อน เนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้เว้ยต้องไปไกลกว่านี้อีกเหรอ ร่วงรัวๆนี่กูไปอีกแล้วกูไปอีกแล้ว มึง กัปตัน เฮ้ยมึงคนทำด่านด่านนี้คือจิตใจแบบทำด้วยอะไรอ่ะมึงไม่ไหวจริงๆอีต่ออีต่อบอกจะสาบ โห เตยคือยืนเฉยๆแล้วเหรอ โอ้เฮ้ย
ไม่ยืนยืนกับพื้นไม่ยืนเฉยๆตัวบอก
โอเค เราขึ้นไปบนเรือไม่ได้อะเรือมันสูงเกินไปที่ว่าเราจะนะถ้าขึ้นไปบนเรือมันจะเป็นอย่างนั้นอะ นั่นอะนั่นอะดำๆอะนั่นอะ
เรือสีชมพูจับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ทำไมหล่นมาได้ด้วย
อยากเล่นให้พี่แทนเลย
เดี๋ยวเรารอกัปตันดีกว่า ดวงไม่พักเลยนะไม่ไหวจริงๆค่ะอันนี้เรายอมแพ้เลย
จริงๆแล้วมัน จริงๆมันเป็นคอนเทนต์จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะทุกคน
คอนเทนต์ว่า
เรายอมแพ้เลยอ่ะ
คอนเทนต์
อันเนี้ย
คอนเทนต์ว่าเล่นยังไงให้ไม่ผ่านด่าน
ขอพักสายตาแล้ววิเคราะห์หน่อยนะทุกคน ขอวิเคราะห์หน่อยนะทุกคน เรารอกัปตันตอนเนี้ย นับจังหวะหน่อยค่ะพี่แล้วหยุดใช่ไหมเนี่ยจริงๆมันต้องมีจังหวะที่แบบว่า
กัปตันไหนละ
คนยืนอะ ที่เตยพยายามคิดอยู่อะ จังหวะคนยืนอะ แต่ว่าเราว่าไม่ไหวจริงๆว่ะ
ต้องโดดกลับหลังเพื่อเพื่อเพื่อที่จะ ทำไมวะกู
ไม่น่าได้นะเพราะพื้นมันลื่น
พื้นลื่นด้วยเหรอเออลื่นว่ะลื่นใช่ปะ
พื้นลื่น พื้นลื่นพื้นลื่น
อืม
ลื่นลื่น
เนี่ย
เฮ้ยต่อไปได้แล้วน่ะอ้าว
ฮึบ ได้แค่ตรงนั้นแหละ
เชี่ย เฮ้ยท้อแล้วอ่ะไม่ไหวอ่ะทุกคน เราเล่นแล้วเรารู้สึกเวียนหัวด้วยอ่ะ เวลามันโดนเรือชนอ่ะ เราให้ทุกคนดูมุมนี้ไปก่อนนะเราขออนุญาตไปดื่มน้ำแป๊บนึงนะ ตรงหมีจะลื่นปะวะลื่นด้วยไม่มีที่ยืนด้วยบ้า จะไปดื่มน้ำก็ไม่ได้
เออ
ขอไปกินน้ำหน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะมันลื่นหมดเลยอ่ะ ตรงนี้ก็ลื่นเหรอ
เหมือนมันต้องเอามาจากไอ้นู่นอ่ะให้มันไวๆแล้วไปให้ให้แบบให้เลยไปเลยอ่ะ
อ๋อเหมือนเหวี่ยงไปอะนะ เออว่ะไม่แน่ว่ะเดี๋ยวดูใครสักคนที่ทำได้ก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยทำตาม
แบบนี้หัวร้อนมาก พี่ลองอยู่ตรงกลาง มัน อยากเล่นจังกับตันอยู่
กัปตันก็คือท้อแล้วเหมือนกัน
คือพอพี่ พอพี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม
หิวน้ำอ่ะทุกคนเดี๋ยวจอขอ เอ เอฟ เค แป๊บนึงนะ
จอหอ
จอขอ ใช่
เฮ้ย
มันมีตกคอมตกคอมคืออะไรวะ
เอาเว้ย ว้า เห็นป้ามัน คือทาง
มันไม่ถึง
ระหว่างเรือมันแคบเว้ย
ใช่
ไม่โดนหัวก็โดนตูดสักอย่างเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย สิ้นเลยไปนอนกันเถอะ เตี้ยวไปทำอะไรวะ
นี่ว่ามันต้องเหวี่ยงไป
อืมเป็นอย่างไรกันบ้าง จ๊ะ
กัปตันใกล้ถึงแล้ว
โอเครอกัปตันรู้เรื่อง แล้วเมื่อกี้ยืนตรงนี้มันก็ไม่ไหลนี่วะ
อ่ะผิดทางละ
แล้วเมื่อกี้ยืนยังไงให้ไม่ไหลวะ เมื่อกี้ เอ เอฟ เค มาทำไมยืนเราไม่ไหล มึงกัปตันคือความหวังโคตรๆเลยอะ เตยอะเตยเงียบๆไปแล้วอะ ทุกคนยังได้ยินเสียงเราอยู่ในในไลฟ์อยู่ไหมเราเปิดไมค์ที่เราปิดไปหรือยังนะ กัปตันใกล้ถึงแล้ว จบนี่ต้องกราบตีนกัปตันน่ะ
ลองวิ่งแล้วกด Y
แบบปวดหัวค่ะ ด่านนี้พาเครียดเลยทุกปัญหามีทางออก แต่ถ้าออกไม่ได้ให้ออกทางเข้า
สงสารกัปตันว่ะ <laughs> หนูผีพายที่ทุกคนเหมือนมาก
ทุกด่านมีทางออกค่ะ แต่ถ้าออกไม่ได้ก็เลิกเล่นแม่ง
ได้ยินค่ะโอเคค่ะนึกว่าลืมเปิดมาอะไร
อ๋อ
อะไรต่ออะไร
เห็นอยู่ปะ
เห็น มึงอ๋ออะไร นอนเหรอ
มัน
ให้นอนไปเหรอ ฮะ เอ้ากูเพิ่งรู้ว่ากด Y มันนอน มึง
แต่มันก็นอนคาอยู่กันไม่ได้
แล้วมันจะได้เหรอ
วายมันจะแกล้งตาย
นี่ไงโดนปาบเขาให้นี่ไง นั่นไงเตย มึงกูไม่ไหวแล้วอันนี้ท้อจริงเล่นแล้วมาชวนเวียนหัวด้วยอ่ะ
ไปเลิกไอ้เหี้ย
กัปตันถึงยังวะกัปตันเฮ้ยกัปตันหล่นชิบหายแล้วทุกคน
กัปตันกลับมาเริ่มใหม่แล้ว
เอาเอากูไหลเป็นขี้เลยที
ขอดูระยะห่างมันไม่มีเลยอ่ะ
น่าจะทำอย่างไรมันมีอยู่จริงๆกูเคยไปยืนอยู่ได้เว้ย
มันมีแบบ ประมาณ ประมาณคน
คนเดียวอ่ะ
คนยืนแบบเอียงๆอ่ะ
จริงๆเราก็พอได้นะเที่ยงคืนแล้วด้วยแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปนอนหลับฝันแล้วก็ค้างคาไปนะ ดูดิ เราไม่ไหวแล้วทุกคนเราขึ้นไปแล้วเราเวียนหัวเลยอะ
เรือเรือ ไม่ได้อะค่ะเรือมัน
ออกไปนอน
ไม่ได้
ที่ให้ตัน save แล้วค่อยไปเรื่อยๆแต่เพียงก่อนเสร็จแล้วก็ save ไปเรื่อยๆ กัปตันก็ไปไม่ถึงค่ะ
ใช่
ปวดหูดิ
เดี๋ยวกูออกมีดบิงไปมึงเนี่ยมิ
หืม มึงดูเตยดิ มึงดูเตยดิ
ไหนอ่ะ มึงสี่ขามึงไม่ช่วยมึงเลยเหรอ
ไม่ไหวอ่ะเวียนหัวอะเจออันนี้ไปเวียนหัวจริงไม่สู้เลยอ่ะ
เรือสุดท้ายมันดีดข้างล่าง
เรือ อ้าว เออกัปตันปีนไปตั้งนานมึงเหี้ยมาก เชี่ยจริง ไม่ไหวเด้อ เราคนหนึ่งละท้อ ทุกคนเราแค่ให้มองทุกคนก็พอเราไม่ไหวแล้ว
ขี่ม้าโยกไปงับ
อืม
ไปทุกคนเตยไม่ว่าทุกคนจะว่ายังไงนะ เตยว่า
เตยไม่ไหวละ
วัคซีนออกฤทธิ์ละ
ใช่เตยป่วยแล้วเราก็ไปนอนแล้วทุกคน เรา
ตัวร้อนมากเลยตอนนี้
เราเล่นมาถึงตอนนี้เราก็รู้สึกเราก็เสียดายที่ทำให้ทุกคน ผิดหวังแต่ว่า เราต้องออกแล้วล่ะ
ตัวไม่ได้ร้อนหรอกหัวร้อนแล้วมันลงที่ตัว